คุณรู้ไหม ตลาดหุ้นเหมือนทะเลบ้าคลั่งที่มีทั้งพายุและคลื่นซัดมาไม่หยุด มาหาทางฝ่าทะเลคลั่งด้วย Dow Theory กันเถอะ Dow Theory หรือทฤษฎีดาว คิดค้นโดยชาลส์เฮนรี่ดาว นักเขียน ผู้ก่อตั้ง และบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ The Wall Street Journal ในช่วงปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสอง วันนี้เราจะมาเรียนรู้ Dow Theory ในสไตล์ของ Trader and the Code กันค่ะ
แนวคิดของ Dow Theory หนึ่ง เทรนด์หลักใช้ Time Frame ระยะกลางและระยะยาว Volume เอ็ม เอ ซี ดี เทรนด์ขาขึ้น ราคาทำ Higher High Higher Low Volume ซื้อเพิ่มขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้น เทรนด์ขาลง ราคาทำ Lower High Lower Low Volume ขายเพิ่มขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี ตัดลง สอง แรงต้านสวนกระแส เวลาทะเลสงบ ช่วงคลื่นพักตัว เราเกาะกระแสขาขึ้น ซื้อตอนย่อ Buy on Dip ราคาปรับลง แต่ไม่หลุดแนวรับ volume เบาบาง ในขณะที่เทรนด์ยังไปต่อ แต่ถ้าช่วงขาลง เราขายตอนเด้ง Sell on Rally เพื่อหนีแรงขายหนักก่อนตลาดจะถูกถล่มด้วยสึนามิ สาม คลื่นรบกวน ได้แก่ข่าวภายในและภายนอก ทั้งข่าวดีและร้าย เช่นนโยบายรัฐ ผลประกอบการ ออกสินค้าใหม่ โปรเจกต์ใหม่ การควบรวมกิจการ การซื้อหุ้นคืน แตกพาร์ และอื่น ๆ
Dow Theory พาเรารอดได้เพราะ หนึ่ง. ช่วยให้เรามองเห็นภาพใหญ่ก่อนคนอื่นเห็น ให้รู้ว่าตอนนี้หุ้นอยู่ในขาขึ้น ขาลง หรือพักตัว เหมือนเรารู้ว่า คลื่นใหญ่กำลังจะมา หรือว่าทะเลสงบ ถ้าอยู่ในเทรนด์ขาขึ้น ให้เกาะคลื่นไป แต่ถ้าอยู่ในเทรนด์ขาลง เตรียมขายลดขาดทุน สอง. แยกคลื่นแท้กับคลื่นลวง ให้สังเกตว่าหุ้นทำราคา higher high และ higher low แล้วหรือยัง ถ้ายังแปลว่าคลื่นลวงอย่าเพิ่งตาม แล้วราคาตอนนี้พักตัวหรือว่าพักฐาน เด้งกลับตัวหรือว่าดิ้นเฮือกสุดท้าย สาม. ช่วยวางกลยุทธ์ระยะยาว ไม่เน้นเข้าออกระยะสั้น แต่เน้นเข้าใจแนวโน้มใหญ่ เพื่อจะได้วางแผนระยะกลางถึงยาว และไม่ทำให้เรา panic ตอนตลาดผันผวนระยะสั้น
Trader and the Code X Series ย่อยทฤษฎียากให้เข้าใจง่ายๆ คิดก่อนเทรด วางกลยุทธ์ก่อนพอร์ตพัง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ